สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมต้นมะละกอนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ ดอกมะละกอแบบไหนนะครับ ที่ติดและดกนะครับ และดอกมะละกอตัวเมียเป็นแบบไหนนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ จะอธิบายไปพร้อมๆกัน ที่เพื่อนๆได้เห็นและได้ชมในขณะนี้ นะครับ นี่ครับ นี่เรียกว่า ต้นมะละกอตัวเมียนะครับ และดอกที่เห็นนี่ก็คือดอกมะละกอตัวเมีย จะเป็นลักษณะแบบนี้กันเลยนะครับผม เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วน ถัดมานะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชม กระเทยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้ นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเมื่อตะกี้เพื่อนๆได้เห็นไปแล้วนะครับ เป็นดอกมะละกอตัวเมียนะครับ โอกาสติดลูกจะเป็น1 ต่อ 1เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นกระเทยนะครับ โอกาสติดลูกนะครับ นี่ครับ นี่คือ1ลูก นี่อีก1ลูก นี่อีก1ลูกนะครับ บางทีก็จะ2ลูก ใน1ช่อ1ก้านมานี่นะครับ ก็จะติด สรุปก็คือง่าย ถ้าเป็น มะละกอเนี่ยแนะนำให้ปลูกกระเทยจะดีกว่านะครับ ก็คือจะได้1ลูก2ลูก3ลูก บางทีถ้าต้นสมบูรณ์เต็มที่จะเป็นแบบนี้ ทีนี้การสังเกต กระเทยระหว่างดอกกระเทยกับดอกตัวผู้จะต่างกันยังไงไปดูกันครับ นี่ครับ นี่แบบนี้เป็นดอกตัวผู้นะครับ ไม่ใช่กระเทยนะครับ ยังไงก็ไม่ติดนะครับ แบบเนี้ยนี่เป็นตัวผู้แน่นอนนะครับ เนี่ยเป็นต้นตัวผู้ นะครับ ก็ แนะนำถ้าจะปลูกมะละกอจริง ก็ทิ้งไว้ประมาณสัก3 เดือน เราจะเริ่มเห็น ตุ่มแล้วนะครับ ว่าจะเป็น ตัวผู้ ตัวเมียหรือว่าเป็นกระเทยเนี่ยครับ แบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้สวยเลยนะครับ เรียกว่ากระเทยครับผมโอ้โห ติดดกแน่นอน นะครับ ทีนี้ ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่า กระเทยจะติดผลและดกมากน้อยแค่ไหนไปชมกันเลยครับผม นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ คือแน่นมากเลยครับ แน่นเป็น เม็ดเลยครับ แต่ละก้านเนี่ยจะมี2ลูกก็มี3ลูกก็มีนะครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวทีนี้ นี่เป็น ต้นที่ ดอกเป็นกระเทยนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้พาเพื่อนๆไปชมดอกที่เป็น ตัวเมียนะครับ คือดอกโทน ดอกเดียวนะครับ ลูกจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นี่ครับถ้า1 ต่อ 1นะครับ ลักษณะลูกจะ ใหญ่และก็ จะ ยังไงล่ะ จะดูห่างๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยออกเหมือนกันนะครับ ทุก ดอกติดทุกผลเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นแบบนี้จะดูเหมือนห่างๆแต่ว่าถ้า เป็นดอกกระเทยจะติดปึ๊ดกันไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จึง มาจัดทำเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ เพื่อคลายข้อสงสัยสำหรับหลายๆท่านนะครับผม นี่ครับ ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามช่องรายการผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ